สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้เนี่ย ผมจะมาสอนรับเจ้า spy glove แบบ ง่ายๆนะฮะก็ อย่างแรกคุณผู้ชมเนี่ยให้เข้า Slap Royale ก็คือเป็นโหมดเกมที่คล้ายๆแบบ Fortnite Free Fire นะครับ PUBG ด้วย อย่างที่สองเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็คือ ให้ไปที่ตรงบริเวณบ๊อบฮาซาร์ดก็คือหมายถึง
お前はもう死んでいる。
เป็นบริเวณที่เป็นบ่อน้ำเขียวนั่นเองคุณผู้ชมฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องใช้ฝีมือ ในการเล่น ซึ่งต้องตบคนให้ตกบ่อน้ำเพราะว่าบ่อน้ำนั้นมีพิษแล้วก็ตายด้วยคุณผู้ชมนะฮะ ถ้าเกิดว่าตกแล้วตายคุณผู้ชมจะได้มา1คิวก็คือผมใช้วิธีนั้นหรือเปล่าไม่ได้ใช้ครับผมใช้ฝีมือไม่ได้ใช้ไอ้เจ้าปืนตัวนี้นะฮะ คือผม ใช้ฝีมือนั่นเอง อย่างที่สองเนี่ย ให้เก็บตรงบล็อกอิฐเยอะๆนะฮะ ถ้าเก็บบล็อกอิฐเยอะๆเนี่ยมันจะดีมาก มันจะช่วยเพิ่ม damage ทีละ5ไปเรื่อย damage มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมนะฮะ ก็แนะนำให้ไปดู ถ้าเก็บหมดแล้วเนี่ยให้ไป หาผู้คนที่อยู่บริเวณตรงแถวบ่อน้ำเขียวหรือว่าบ่อฮาซานั่นเอง นะคุณผู้ชมลองสังเกตดีถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เข้าใจเนี่ยก็ไป ลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงผมบอกแล้วว่าบ่อน้ำเป็นสีเขียว ใครวะเนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับบาย